เชื่อไหมรายการของคชาภาพาไปมูอ่ะ
อืม ฮะ
เคยทำแล้วแต่ทำไม่จบใครหาว่าฉันเชื่อพญานาคแล้วงมงายอันนี้ไม่หนักกว่าหรอ
อืม หลายต่อหลายคน
วันนั้นมดดำได้ไป
อา
ไปถ่ายไม่ได้ไปบวงสรวงนะคะ
อะฮะ
ไปถ่ายรายการก็ไปกันหมดมีแจ็คมีซันมีทุก
อะฮะ
อ่าอ่าอ่า
คนไปกันหมดแหละนะฮะก็ไปกัน
ครับผม ไปตอนค่ำ
ปรากฏว่า เชื่อไหมรายการของคชาภาพาไปมูอ่ะ
อืม ฮะ
เคยทำแล้วแต่ทำไม่จบ
อืม
อ๋อเหรอนานหรือยังคะ
ไม่ได้มันคือ
อ๋อคือเคยทำคอนเทนต์เรื่องนี้แล้ว
มันทำได้ครึ่งเทปอ่ะ
อ๋อ ครูกายแก้ว
ทำได้ครึ่งเทปจนวันเนี้ย
อืม
ครูกายแก้วจริงๆแล้วเราทำตั้งแต่ตอนอยู่เชียงใหม่
อือ
อืม
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มาดัง
หือ ดูสิ
ฮะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกเหรียญที่แพงๆอ่ะ
ครับผม
เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ปั่นไปนี่คือ อ่า นะครับ สองพันห้าร้อย นะฮะ
โอ้เดี๋ยวคชาภาแจกฟรี
นี่นะฮะ
อ่า
เหรียญทรงนี้นะครับครูกายแก้ว
อยู่ที่บ้านฉันนะนี่อันไหน
นี่นี่นี่
เนี่ยอยู่กับฉันอยู่สองร้อยห้าสิบเหรียญ
นี่ฮะ
คือวันเนี้ย
บอกว่าเพื่อนกระเทยที่วันนี้บวงสรวงคนก็พากันไปเต็ม
ด้วยอะไรนะคะอยากรู้
วันนี้คนบอกว่าไปทำไม
เขาเป็นนกการะเวกไง
นกกระเวก
เออ
เธอ
เนอะ
แต่กลายเป็นที่ฮือฮาว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราดูใน
อืม
TikTok ก่อน
ครับ
เออ
อืม
เราดูใน TikTok บอกว่าผีป่าจะเข้าเมือง
อ่า
อืม
ฮะ
อ่ะเขาไป
ใช่
เขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ผีป่าจะวิ่งมาสิงเมือง
อืม
แล้วคนอาจารย์ธงทองเขาก็บอกเฮ้ย
อืม
กระแสครูกายแก้วที่เหรียญขึ้นไปสองสามพันบาทเนี่ย
ฮะ
อืม
มันจะเป็นมงคลยังไงอ่ะ
อืม
อืมเนี่ยหนูอยากรู้เหมือนกัน
คือตัวเองเนี่ยเคยรู้จัก
อืม
ครูกายแก้วแต่สมัยยี่สิบปีแล้วนั่นแหละก็รู้จักกับที่จริงก็คือที่ห้วยขวาง
ครับ อา
ที่ห้วยขวางอะค่ะอาจารย์สุชาติที่วันนั้นเราเล่ากันนั่นแหละว่าอาจารย์สุชาติเขาเป็นเป็นคนสร้างพระพิฆเนศที่ห้วยขวางเ
อาจารย์สุชาติ ครับ ที่สร้างพระพิฆเนศเนาะ ครับ
อ๋อ
ป็นคนสร้างเออพระตรีมูรติ
อืม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ปรากฏว่าลูกๆเขาอะเขาก็มีลูกลูกสองคนเขาก็ได้ครูกายแก้วกันมาคนละองค์
อืม ฮะ
อืม
แต่องค์จริงๆอะองค์จริงๆคือองค์รู้สึกว่าเขาบอกเป็นพระธุดงค์ให้มาอันนี้คือตำนานที่เขาเล่าเพราะตัวเองเพิ่งไปทำรายการกระชาพามา
อืม ฮะ
เขาบอกองค์ขนาดเนี้ยองค์เล็กๆแล้วเราก็ไปเติมปีกเติมหางกันเอาเอง
อืม อืม
อ๋อ
บางคนก็บอกมาจากนครวัดนครธมเอาตรงๆนะ
ครับ
ตัวฉันเองก็ไปถ่ายรายการเพื่อไปตามรู้จักมานานแล้วต้องยอมรับถ้าแอปบอกไม่รู้จักเลยไม่ได้ฉันรู้จักมายี่สิบปีแล้ว
รู้สึกไงบ้างมด เออ เออ โอเค มดเคยเห็นแล้ว
ยี่สิบปี ไม่มีมานานแล้วเนาะตักเนาะ
อะฮะ
มีมาตั้งแต่สมัยที่ไม่เป็นดาราด้วยซ้ำไป
โอเคแต่
เมื่อก่อนคนไปไหว้กันอยู่ตรงหลังตั้งหัวเสงตรงอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเขาเรียกจรัญสนิทวงศ์ใช่ไหม
ฝั่งทนนะคะอ่าฝั่งทนทาง
เออ
แต่เมื่อก่อนตรงนั้น
นู้น
อ๋อมีอยู่
เมื่อก่อนมีมานานแล้วเขาเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นความเชื่อ
อ๋ อ ครับ
อ่า
ของครูกายแก้ว
อืม
ซึ่งเขามีรูปปั้นจริงๆเมื่อก่อนองค์เล็กกว่านี้เยอะแต่
อือฮึ
เป็นลักษณะแบบเดียวกับอันนี้เลยเหรอคะ
ปรากฏว่า น้องอยู่ที่ห้วยขวางมาประมาณสักยี่สิบถึงสิบปีแล้วนะ
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาไว้ห้วยขวางอ่ะเขาไว้ข้างใน
อ๋อ
อ๋อเราเราก็เลยไม่ค่อยได้
ลองถามคนที่ว่าไม่เคยคือเข้าไปข้างในแต่มันจะเยอะไปหมดเลย
เราก็เลย อาใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ
อ๋อ
คือเอาจริงๆอ่ะ เขาก็ไม่ได้บอกว่า วันนี้ การตั้งตรงนี้มันก็ไม่ถูกหรือผิดถ้าเรามองให้เป็นอาร์ต
อืม
แต่คนคนที่อาจจะที่สวไปศาลก็ถามแล้วคนไม่ตกใจเหรอ ใครหาว่าฉันเชื่อพญานาคแล้วงมงายอันนี้ไม่หนักกว่าเหรอ
อืม
เออ
ใช่ อันนี้มันดูสายแบบสาย dark นิดหนึ่งนะ
อืม
มีความเพี้ยมี
แต่ถ้าสมมติวันนี้
ความรู้สึกส่วนตัวนะ
ถ้าสมมติวันนี้อาจจะถามว่าตัวเองเคยไปไหว้เคยไปไหมรู้จักมายี่สิบปีแล้วเคยทำรายการกระชาพาแต่ทำได้ครึ่งเทปน้อง
อ๋อ อือฮึ
ทำไม่เสร็จ
อืม
อืม
อืมทำไมไง
จนถึงต้องไปถ่ายมาอ้าว
ทำไมถึงทำได้แค่ครึ่งเทปตอนนั้น
มันไม่มีคอนเทนต์
อ๋อมันมีเรื่องแค่นั้นแล้วจบแค่
อ๋อ
มันมีเรื่องแค่นั้นแล้วจบ
นั้นอ๋
ใช่
คือสมมติเราทำปู่อือลือเรายังมีคนนู้นคนนี้คนนั้นอ่านเรื่อง
อ
อา
ที่มาที่ไปถูกต้องไหม
อะ
อืมอืมอืม
ฮะ ๆ มันต่อยอดไปได้อะฮะ
แต่คราวนี้ เทปที่ถ่ายไว้ครึ่งเทปอ่ะเพิ่งมาถ่ายให้เต็มเทป
ครับ อืม
ตอนที่เป็นกระแสเนี่ยแหละ
เพราะตอนนี้เป็นกระแสแล้วคนก็
ครับ
ก็
ปั่นราคากันไปบางคนบอกสี่หมื่นห้าก็มีแล้วนะคะ
หมายความว่าพอเราเราไป
เราอย่าโลกสวยเนาะ
ครับ
อ่าอ่า
เราพูดอย่างแง่ธุรกิจ เหมือนกับตรงเนี้ยเขาจะทำให้เป็นแลนด์มาร์ค
อืม
เหมือนแบบโรงแรมเนี้ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่อ่ะเป็นโรงแรมที่ตอนนี้คนจีนมาคุณไปสิ
มาพักที่นี่ถูกไหม
อะฮะ
คนไม่มีคนไทยเลย
ใช่
เป็นแบบทัวร์จีนรถทัวร์นี่เต็มไปหมดเลย
อา
คือถ้าไม่มีไม่มีคนไทยเลย
อืม
ครับ
อาจจะให้เป็นแบบว่าเป็นเป็นสำหรับจุดของคนจีนเหมือนอย่างที่เมื่อกี้สว
อืม ครับ
สวไพศาลก็พูด
อืมอืมอืม
อืม
พี่เชื่อ
อืม